เต็มไปด้วยน้ำแล้วหาดทรายอ่ะ ปลาเต็มเลยนี่ ยี่สิบสองกันยาสองห้าหกหนึ่ง นี่ดูหาดทรายนี่ ปลาเต็มเลย ปลาตะเพียนแดงปลากระมังปลากระแห ทำไมไม่แหมาทอด เนี่ยโหไปทอด ปลาแดดเดียวนะอร่อยมากเลยอ่ะ
โทรศัพท์หล่นเลย
ฮะ
เนี่ยที่หล่นลงไปในคลองอ่ะ
ว่า
มาเก็บเกิดได้
เนี่ยหอนาฬิกานะ โพธารามนะ <laughs> โพธาราม โอ้ยน้ำเยอะมากเลยปีนี้ แต่นี่มันเดือนกันยาแล้วจะตุลาแล้วน้ำจะหมดแล้ว สิ้นตุลาก็หมดแล้ว แต่เนี่ยท่วมนานแล้วเนี่ยกว่าจะลงอีกนานอ่ะเป็นเดือนๆอ่ะ ท่วมท่วมมานานยัง เดือนกว่าแล้วเหรอ เขาระบายน้ำเก่งไงโอ้แต่เขาไม่ระบายอย่างนี้นะ ท่วมกระจายอ่ะ นี่มันเต็มเขื่อนแล้วศรีนครินทร์อ่ะ
แต่ก่อน
ห้าสี่ห้าเขื่อนมั้งกว่าจะผ่านมาเนี่ย เขาระบายมาเรื่อยๆไง โอ้ท่วมมาเป็นเดือนแล้ว
โน่นจะลาดนิด
นู่นไงที่สะพานข้ามไปนู่นมีสะพานข้ามไปได้ที่เกาะเนี่ย